สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปฟังผลประกาศรางวัล Stella Evora นะผมเรามาเปิด กล่องอีเวนต์กันก่อนดีกว่า หวังว่าจะได้ของดีๆกับเขาบ้างนะครับผม โอเคผมว่าจะเปิด กล่อง300ดีกว่าครับผมมานะไปดูกันเพราะว่าแต่จริงๆผมไอ้กล่องบิงโกนี่มันก็ไม่ได้มีอะไรวือหวาผมมีแต่ยานแม่ใช่ไหมผมก็จะเน้นไปที่กล่อง ไอ้รางวัลพิเศษครับผมหายากกับเจ้า กล่องในตำนานครับผมเนี่ยดูดิก็มีแต่ยานแม่พวกนี้นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากมายครับผม เราก็จะมากดรัวๆกันไปเลยนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ยานแม่ยานแม่เราจะต้องสนใจทำไมล่ะ มันก็รัวๆประมาณนี้ครับผม โอเคได้มา4อัน นะแล้วเราก็ได้มาอีก1อันสำหรับกล่องในตำนานครับ ไปอีกครั้งหนึ่งแหละ เจอเขาให้ครับผมยานแม่ล้วนๆอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากตรงนี้นะ <laughs> โอ้โห โอเค ล้วนๆล้วนๆนะ ว้าว และมาอีก4เองเหรอโหไม่ได้5ด้วยอ่ะโอ้โห คืออะไรวะเนี่ย และสำหรับกล่องในตำนานครับผม ก็จะ มีเนี่ย แน่นอนว่า Titan Repair Amplify อยากได้มากๆเลยอีกอันหนึ่งคือได้แค่อันเดียว แน่นอนเราก็ต้องเป็นเวรอนครับ ซึ่งผมมีสเตล่าอยู่แค่อันเดียวเท่านั้นเอง อยากได้รัวๆแล้วก็ สีก็โดรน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  ว้าว นะเนี่ย Repair เนี่ย Amplify เนี่ยขออีกสักอันเถอะ ว้าว มาครับผม อันแรก ปึ๊บกิลเดอร์เฮ้ย ว้าวโอ้โหยโอ้ยกล่องที่2ครับ เฮ้ยรีไวเวอร์ ว้าว โดโอ้โหโดนอีกแล้วอ่ะ ว้าวว้าวเฮ้ย Amplify ลำโพงเวรอนน่ะ เฮ้ยรีไวเวอร์ บ้าบอ เฮ้ยเอาจริงดิคือจะให้ทุกตัวเลยเหรอไม่ได้ดิ มาเฮ้ยโดน คือแบบ อะไรอ่ะ เฮ้ยกิลเดอร์บ้าบอ มาครับผม ว้าว เฮ้ยคือเราต้องออกเข้าใหม่เพื่อที่แบบเสริมดวงนิดนึงมา เอ้ยทอโทกี เฮ้ยไม่ใช่แล้วป่ะเฮ้ย คือไม่มีอย่างอื่นนอกจากไอ้พวกนี้เลยเหรอวะ ว้าว สุดยอดอ่ะ โอ้โห สุดติ่งจริงครับผม มาดูกล่องในตำนานกันบ้าง หวังว่าจะได้ลิงก์มาสักตัวนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะได้ นักบินก่อนเลยป่ะพื้นฐาน มาครับ โอ้นั่นไง ตามคาดคิดเลย ว้าวแล้วต่อไปก็ต้องเป็น ลิงก์ สเตย์ครับผม ว้าว เฮ้ยคือ มันเป็นอย่างนี้ได้เหรอวะ โอ้ยเนี่ยแล้วพวก ปืนมีแต่โดรนเนี่ยลำโพงเกฟแลนอะไร ไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์มาก เฮ้ยมันจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้ดิวะเฮ้ยโดนล้วนๆเลยไม่ใช่ป่ะ เฮ้ยแล้วใครจะมาเติมเปิดอ่ะบ้า โอ้ย แล้วตอนนี้ผมได้มาอีก3กล่องครับผม เรามาดูกัน กล่องแรกครับ ผมไม่ใช่โดยแล้วนะ ปึ๊บโอ้โห4ลิง <laughs> เหมือนจะดีป่ะวะโอ้ my god อีกกล่องหนึ่งครับผม ปึ๊บเล็กก็ ดีใจมั้ง โอเคครับผมมาต่อไปครับผมก็ได้เกลฟอีกหนึ่งอัน อะไรวะเฮ้ยคือ เอาจริงๆนะของใหม่มันไม่น่าจะออกยากขนาดไหนมันไม่ได้ใหม่ด้วย <laughs> ปืนลำโพงเงี้ย สเตล่าไอเวรอนอีโวล่าครับผมโมดูลรีแพร์บิฟายเฮ้ย ซึ่งมันไม่ใช่ป่ะสีเสือพวกนี้จริงๆมันก็ถ้าไม่ได้หุ่นมาอะไรส่วนมากครับผมเปิดได้สีมาจะมาทำอะไรอ่ะแต่ประเด็นคือกูเปิดได้แต่โดนไง โอ้โห มีปืนเก่าๆมาที่กำลังจะโดน nerf มาเก็บแลนมา2งานอย่างเงี้ย แต่แบบช่วงแรกเฮ้ยมันมีแต่โดนจริงๆเว้ยมันคือว่ามันทุเรศไปเอาจริงนะ เฮ้ย <laughs> บ่นเนี่ยบ่นมันหงุดหงิดมากๆ <laughs> คืออะไรวะ โอเคเพื่อนๆ เรามาหยุดความหงุดหงิดไว้แค่นี้ก่อน โอ้ calm down ครับผม take it easy easy โอเค โอเคครับเพื่อน เราไปดูดีกว่าว่าผมว่าผู้โชคดีทั้ง7คนที่ได้สเตลล่ายูล่าไปเนี่ยจะมีใครบ้างครับผมหยุดหัวเราะกันก่อนไปดูกันเฮ้ย มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผม ผมก็จะใช้เว็บไซต์อันนี้นะครับผมในการจับรางวัล คัดลอกที่โยมาคัดลอกมา จึกก็ให้ครับผม วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ต้องมี #DMBL นะครับ โอเค แล้วก็มาดูครับผมว่ามีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมดกี่ คน 348 คน ว้าว อันนี้ถือว่าโคตรเยอะ เฮ้ย คือ 7 คนผู้โชคดีมันจะต้องเจ๋งมากๆเลยครับผม ดวงจะต้องดีมากๆจาก 348 คนน่ะ โอเค มาดูกันดีกว่าครับผมว่าคนแรกที่จะได้ Stella Evora ไปคือ ใคร คนแรกครับผมคือ ปึ๊บปึ๊บครับผม Predator Wolf Congratulation ว้าว Predator Wolf โอเค 0M นะครับผม 0M จะโอ้โหแหมมัน OM มันจะเกือบ <laughs> โอเค ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป yes โอเค คนที่สองครับผมที่จะได้ คือ คนที่สอง ได้แก่คุณ มาลินีแสงแรงเขาจะเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่มันคือ ID ผมเว้ย <laughs> ไม่ใช่ดิ คือมันต้องใส่ ID ตัวเองดิ อันนี้ก็ ไม่ได้นะเฮ้ย <laughs> มันต้องใส่ ID ของตัวเองไม่ใช่ใส่ ID ผม เอาใหม่ไม่ได้ก็มาที่ฝ่าวบ้าบอจะแจกให้ตัวเองได้ไงหรอโอเค คนที่สองครับผม จับอันที่สองครั้งที่สอง คือ คุณรันกิติพัฒนาโชติยินดีด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่อันนี้ บ้าบอใส่ ID ผมได้ไงเนี่ย แล้วจะแจกให้ตัวเองเหรอโดน GM ตบเลยเนี่ย <laughs> DQ DQ D DU ไม่ใช่ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป มันต้องแบบนี้นะครับผมคุณมารินีครับผมนะไม่ใช่มาใส่ ID ผมตามตัวอย่างแบบนั้น <laughs> ต้องซื้อใส่ ID ของตัวเองปะโถ อันที่สามครับผมมาดูกัน ใครจะได้ คือการ์ตูนโซน Congratulation ว้าว Love from Heart Brother แหมมียอดคำหวาน <laughs> รักจากหัวใจโอ้โหเอ้ย D2 ปุ๊บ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  D2 D2 ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป โอเคครับผมอันที่สี่แล้ว นะอันที่สี่ครับผมใครจะได้ไป เฮ้ยชึบพึบพึบคุณวัฒนาครับผม วาไรตี้ยินดีด้วยนะครับปืนสวยมากครับขอให้ได้ขอให้โดน โอเคครับ อันนี้ก็ Android อีกแล้วเอ้ย iOS มีไหมเนี่ย Steam มันมีไหมเนี่ย ER ครับ ไม่มีก็ได้ไป โอเคครับผมต่อไปอันที่ 5 แล้ว มาดูกันว่าใครจะได้ไปครับ อันที่ 5 เป็นของ คุณจวนเดียโก้ AC Congratulations โอเค Thank you so much for giveaway bro. I really hope to win. <laughs> Yeah, you can. But ซ้ำหรือเปล่าตึ๊ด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  J1 J1 ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป โอเค <laughs> for you you can bro ต่อไปครับผมอันที่ 6 แล้วใครได้ไป เป็นของสเตล่าเป็นของคุณคุณากรพันชัยยินดีด้วยนะครับ นี่ iOS มาแล้ว <laughs> แหมนึกว่าจะไม่เห็นนะครับมาซะแล้วเนี่ยหรือ stream เนี่ยยังไม่มีเลยนะ stream นี่นะปึ๊บก็มาครับผม วางไว้ II 6นะครับผมไม่มีเคยเห็น ID นี้เลยนะเนี่ยไม่น่าซ้ำแล้วผมยินดีด้วยผมได้ไป นะ อันสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ยสมาชิกของเดมอนไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยสมาชิกเนี่ยไปไหนหมดโอเคครับผมอันสุดท้ายครับผมเป็น ของ เฮียเปียกวังน้อยเฮ้ย พูดถึงสมาชิกก็มาว้าวนี่คือผลบุญของการเป็นสมาชิกช่องเดมอนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่เฮียเปียกวังน้อยครับผมเป็นสมาชิกของช่องผมเหมือนกันนะครับ โอเค เราต้องดอกจันไว้ครับผมไหนว่าดอกจันอยู่ไหนเนี่ย ป้าบ สมาชิกไม่ต้องตรวจครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ <laughs> ได้อยู่แล้วไม่ถึงซ้ำ10 รอบก็ได้10 รอบเลยแต่ว่าจะได้หรือเปล่า ตั้ง348คนขนาดนี้นะ โอเคผมก็ขอแสดงความยินดีผู้โชคดีทั้ง7คนด้วยตบมืออีกครั้งหนึ่งแล้ว นะก็คอยติดตามกันนะผมว่าจะมีอะไรมาแจกนะครั้งต่อไปจะต้องเป็นอะไรที่แบบเจ๋งๆแน่นอนเลยครับผมแล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมล่ะที่ทำผิดกติกาใส่ ID ของผมมา คือ <laughs> มันจะเอายังไงล่ะคือแบบผมจะแจกไปให้เขาได้ยังไงจริงๆก็คุณเป็นผู้โชคดีแต่ว่า ทำผิดกติกาบุญมีแต่ว่ากรรมบาป โอเคเสียใจด้วยนะครับผมแล้วก็มีสมาชิกของผมหนึ่งคนด้วยเฮียเปียกขอแสดงความยินดีคุณสองเลยครับผม นะ <laughs> สมาชิกครับ สำหรับสิทธิพิเศษของสมาชิกนะผมก็ถ้าเกิดจับชื่อซ้ำเนี่ยก็จะสามารถรับรางวัลได้แม้ว่าจะมีรายชื่อซ้ำตามนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษของสมาชิกก็มาสมัครกันได้นะ <laughs> ขายของโอเคยังไงก็เอาไว้ติดตามกันนะครับผมว่าครั้งหน้าต่อไปจะมีอะไรมาแจกสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย โอ้ละ